เฮือนหอซานอ้ายชายนะครับเนาะ อ้ายจ่าส่ง
ครับ
มื้อนี้ก็โปรแกรมก็คือ
ล่าปลาบึก
คันบ่ได้บึกก็เอาตะเพียน <laughs> ตะเพียนก็ได้ อย่าไปเจาะจง เกิดบ่ถืกบึก ข้อยสิได้กินข้าวติ
บ่ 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 มันอายเขาดิ อายเขาดิ
เพราะว่าไอ้บอยมาก็ได้กินบึก
กิน
อีพ่อใหญ่เฮา ใหญ่หน้ายางเฮาก็ได้กินบึก
สำราญมาก็ได้กิน
ก็ได้กินบึก ซ้อมาสิได้กินนิลย่างบ่นะวะ
บ่ได้กินปลารสจะติ
ก็ดีเบิดครับ ว่าแต่แม่นปลาเอาไป
ว่าแต่ได้กิน ว่าแต่ได้กิน
พายแหมาบานนี้เนาะ ครับ
ถามแม่มาเนี่ย เจ้าเป็นคนผู้ดีอังกฤษ เจ้าไหนคือตึกแหเป็น ถาม
สิมาอังกฤษไสเดี๋ยวนี้ เอ้า เกษตรวิสัย อยู่ลำน้ำเตา ติดลำน้ำเตาน้ำเสียวเลยครับ เกษตรวิสัย
ความรูปหล่อ ความเป็นนักแต่ง
ครับ
ความอยู่ในห้องอัด อยู่ในวงการบันเทิง เจ้าสิมาบอกว่าตึกแหเป็นหลาย
พ่อแม่ลูกชาวนาล้านเปอร์เซ็นต์ พาไถควายไถหยังมา พาลงเกียกขี้ตมตะกร้ามา หว่านแหนำท่งนำท่า นำสา นำหนองอยู่เว้ย
บ่ลืม
บ่ลืม
บ่ลืม ไปไสก็บ่ลืม
เราก็แตก 100 เปอร์เซ็นต์ คันบ่แตก เข็มละ 500 ก็บ่เอา คือคันแหหว่านแหบ่แตกมื้อนี้นี่ คือจ่ายไอ้ส่ง
มื้อนั้น
ค่าเบิดสาเลยล่ะค่าปลา
มื้อนั้น ข้อยเห็นเจ้าโพสต์นะ โอ้ย ข้อยอยู่ห้วยขวางพะนะ
ครับ
วานอยู่เมืองจีนพะนะ
ครับ
แม่นอีหลีบ่ฟังนี่ แม่นอีหลีติ
คือตอนนี้เนี่ย พี่น้องชาวจีนอยู่ห้วยขวางที่หม่องพักอยู่กรุงเทพฯ ก็เอาไว้เฮ็ดงาน
เจ้าไปอยู่หยังหั่นคือดูอยู่
เอาไว้เฮ็ดงานห้องอัด หมู่พวกอยู่หั่น อาจารย์สวัสดิ์ก็เฮ็ดงานในกรุงเทพฯ อาจารย์
ตูน ไปหาเจ้าก็ไปกิน
อาจารย์ตูนน้อย พี่น้องก็
ซุ่มกันอยู่หั่น
แม่น ก็ไปๆ มาๆ กรุงเทพฯ ก็เวียกงานเฮ็ดห้องอัดนะครับเนาะ เขียนเพลง ก็โชคดีเขียนใหม่ๆ นี่ก็มีฮิตติดชาร์ตนำเขา ก็เหล้าก็สิกินน้อยลง ของน้องนุชนะครับ
โอ้ คักๆ อันนี้ พี่น้อง อันนี้ปลายปากกาที่ถือว่าปราบเซียนเลย เพราะว่าออกใส่สงกรานต์พอดี ออกก่อนสงกรานต์แล้วมาเปรี้ยงป้างใส่สงกรานต์ถือว่า
ครับ แต่ว่า เขียนให้ สุดยอด เขียนให้ไอ้ส่งก็หลายเพลงอยู่ดอก แต่ว่าจำบ่ได้
บ่แม่น มันโดน ข้อยเฮ็ดเป็นร้อยเป็นพันนี่ซัว เจ้าเกิดมาจะค่ำขนาด เจ้าจำได้เอา
เงือดเจ้าใจดำเอา
อ้าย เงือดเจ้าหลาย โอ้ย เจ้า มัน
อ้ายเงือดเจ้าหลาย เจ้าคบคนใหม่ ถิ่มอ้ายลงคอ บ่รู้โตนฮักเฮาบ่ ร่วมสานก่อ คนฮู้เบิดบ้าน
โอ้ย อยากจะคอฟเวอร์เด้
หลายฟ้าหลาย คอฟเวอร์อีก เจ้าของเป็นตัวฉบับ
บ่ คอฟเวอร์แบบดิบๆ กีตาร์โปร่งนี่แหม ไปใส่บรรยากาศ
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ครับ
โอ้ สุดยอด
พี่น้อง เบิ่งติล่ะ มักเพลงปานใด เฮ็ดฮอดเวทีไว้เฮือนเจ้าของ โอ้
เวที
เบิ่งพี่น้อง
ฟัง เดี๋ยว เจ้า
โอ้ อย่างนี้อลังการเลย จ่าส่งร็อคออนซอน
เจ้าสิบ่เข้าใจ
เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้จังได๋อ้าย
เป็นศิลปินนี่มันต้อง
เพื่ออิหยัง
มันต้องซ้อม
อ๋อ
เพราะว่าคันเฮาบ่ซ้อมมันก็คือนักมวย มันสิตีหลุย มันสิจำซีนบ่ได้ มันสิเพ้อเวอร์เกิบ แม่นว่าเอา
ซ้อมคอนเสิร์ตอยู่เฮือนเจ้าของเลยพี่น้อง
ซ้อมแล้วเวลาไปแสดงมันจังมาตรฐาน
โอ้
นี่ก็มีวง มีแบ็คอัพ มีทีม มีแดนเซอร์ ซ้อมซะก่อน
ถือว่า
นี่คือหม่องซ้อม
ถือว่าเป็นศิลปินที่มีความรอบคอบ
เอาจริงเอาจังกับมัน
เอาจริงเอาจังกับงานนะ
ครับผม แม่น
ต้องซ้อมต้องหยัง
ต้องซ้อม
ผู้ใดมีกลองผู้ใดพี่น้อง ตู้เบสตู้เบิดยังมีครบเลยนี่
ครบเบิด ครบเบิด ครบเบิด
โอ้ย ข่อยสร้างบ่พาหมู่มาจากหาของคนแน่นอน
คือเฮาสิเอาแบบ
ใส่กันเลย
อันสิ
เปรี้ยงป้างเลยนี่
โอกาสดีๆ จะชวนหมู่มา
ครับ
มาไลฟ์สดเนาะ
ครับ ดีๆ
มาไลฟ์ออนไลน์สิแหม
ครับ เฮ็ดเป็น
ถ้ามีโอกาส อ๋อ เอาศิลปิน รวมศิลปินเฮามานี่แหม ศิลปินไอ้ซ้อนี่แหม มีไอ้จ่าส่งแน่ มีไอ้หนุนแน่ มีผู้นั้นผู้นี้แน่นี่แหม รวมศิลปินบ่าวซอ
โอ้ คักเลยเหรอเนี่ย
เอาหลายดี ศิลปินอันในเครือข่ายเจ้าแหม เฮ็ดจักมื้อ เฮ็ดจักมื้อ เฮ็ดจักมื้อ
โอ้ย
เอา
บ่มันแคบๆ เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศกว้างๆ ของบ้านจ่าส่งเนาะ
อยู่นี่ต้องเอาโดรนบินนี่ มันประมาณ 15 ไร่
โอ้ย
15 ไร่
มันสนามบิน ท่าอากาศยานลงได้หมดตัวนี้
ที่เห็นสิดิ ปั่นจังซี่ดิ ปั่นพูดดิ
โอ้ ครับ
ฟังปั่นพูดว่า หม่องนี้ให้ไก่อยู่ ให้งัวอยู่ ให้เป็ดอยู่ ให้สัตว์อยู่ ฝ่ายนี้ให้ปลาอยู่จังซี่แหม ฝ่ายหนอง
ต่างหากอีก
ฝ่ายนี้ต้นไม้ ฝ่ายนี้คนอยู่จังซี่แหม
เอา
แบ่งสามสี่ฝ่ายเห็นไหม
สิได้เยี่ยมหลายหม่องอยู่บัดนี้ ซั่นเอา ซั่นนี่ก็เนาะ หาแก้เสื้อแก้ผ้าหางสิตึกแหเฮ็ดแนวกิน
เอาจังได๋
กินบ่าย
ไปเบิ่งสา
เบิ่งสา
แล้วก็บินโดรนให้พี่น้องเบิ่งนำ
ได้ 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 ไป ครับ ได้ ได้
ไป ไปพี่น้อง
โอเคครับ ไป พี่น้อง ไป เข้าไป
เดี๋ยวไปเบิ่งฝีมือไอ้ซ้อแล้วสิ หว่านแหมันสิแตกบ่แตก
เสียงอันนี้จะรบกวนการถ่าย